จริงปะเนี่ย ขายพ่วงข้างวันละเกือบ 200 คัน จริงไม่จริงไปดูคลิปได้เลยจ้า พ่วงข้างมนตรีสวัสดีค่ะ วันนี้ออเดอร์ 160 คันเลยนะคะ ทั้งลูกค้าขายปลีกขายส่งแล้วก็ออนไลน์ค่ะ ในคลิปตอนนี้จะเป็นทางสายใต้นะคะ ลูกค้าทางสายใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ลูกค้ามี 2 เจ้านะคะอำเภอเมือง 24 คัน แล้วก็อำเภอปราณบุรี 10 คันค่ะ รถคันนี้ขึ้นไปเลยนะคะ 34 คันค่ะ ปลายทางทางประจวบคีรีขันธ์ค่ะ กำลังขึ้นพ่วงข้างเพลินๆนะคะ รถคันที่ 2 มารอเทียบท่าขึ้นพ่วงข้างแล้วจ้า รถคันนี้ไปทางสายอีสานนะคะ สายอีสานทั้งหมด 38 คันจ้า สำหรับลูกค้าที่สนใจเรทราคาขายส่งนะคะ ที่ร้านมีเรทเริ่มต้นที่ 5 คันขึ้นไปนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 2,350 บาทค่ะ ราคาเรทขายส่ง ตอนนี้ของลูกค้าอำเภอเมืองนะคะ เป็นรุ่นมินิ GI รุ่นกลาง GI ใหญ่ X สีโช้คใหม่นะคะ ลูกค้าสั่งพ่นสีเป็นพิเศษค่ะ สำหรับสายใต้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ รถคันนี้ใส่ไปจุกๆเลยค่ะ ทั้งหมด 34 คันค่ะ ของลูกค้าอำเภอเมือง 24 คัน แล้วก็อำเภอปราณบุรี 10 คันค่ะ ปลายทางทางสายใต้นะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ สายใต้ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คันที่ 2 เตรียมถอยเข้ามาได้เลยจ้า วันนี้หน้าร้านคึกคักมากเลยนะคะ ทั้งลูกค้าขายส่งขายปลีกค่ะ วันนี้ลูกค้าจัดหนักจัดเต็มมากเลยค่ะ สายอีสานนะคะ วันนี้ทั้งหมด 38 คันค่ะ ตอนนี้รถกำลังถอยมารอเทียบท่าขึ้นพ่วงข้างสายอีสานทั้งหมด 3 ที่เลยนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่มั่นใจในคุณภาพของพ่วงข้างมนตรีค่ะ เรารับประกันเลยนะคะว่าพ่วงข้างเราแข็งแรงทนทาน สวยตรงปกแน่นอนค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นงานทางสายอีสานนะคะ จัดไปทั้งหมด 3 จังหวัดเลยค่ะ มีบึงกาฬนครพนมสกลนครนะคะ บึงกาฬมีทั้งหมด 13 คันค่ะ เป็นรุ่นมินิ GI กลาง GI กลาง X นะคะ ส่วนนครพนมมีทั้งหมด 10 คันค่ะ เป็นรุ่นมินิป้ายโช้คใหม่นะคะ แล้วก็จังหวัดสุดท้ายจังหวัดสกลนครอำเภอสองดาวนะคะ ลูกค้ารับรุ่นมินิ GI ไปทั้งหมด 15 คันค่ะ สำหรับสายใต้สายอีสานวันนี้นะคะ จัดไปทั้งหมด 72 คันค่ะ สายอีสานมีทั้งหมด 38 คันนะคะ เป็นลูกค้าทางจังหวัดนครพนมบึงกาฬสกลนครนะคะ แล้วก็ทางสายใต้จะเป็นลูกค้าทางประจวบคีรีขันธ์ค่ะอำเภอเมืองอำเภอปราณบุรีนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเรทราคาขายปลีกขายส่งติดต่อได้ที่เบอร์ 065-120-9962 นะคะ ตอนนี้ทั้งสายใต้สายอีสานเตรียมตัวออกเดินทางแล้วค่ะ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านจริงๆนะคะ ที่อุดหนุนแล้วก็มั่นใจในคุณภาพของพ่วงข้างมนตรี ตอนนี้เรามีลูกค้าขายส่งทั้งหมด 186 ร้านค้าแล้วนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ มาต่อช่วงบ่ายกันเลยจ้า ถอยเข้ามานี้เป็นลูกค้าจากจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ วันนี้ลูกค้ามารับเองถึงหน้าร้านเลยค่ะ เป็นรุ่นมินิป้าย 10 คันนะคะ รุ่นมินิป้ายเรทราคาขายส่งเริ่มต้นที่ 2,350 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่สะดวกมารับเอง ปักหมุด GPS มาเลยค่ะ หจก.มนตรีค้าเหล็กนะคะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ สนใจมารับเองได้เลยนะคะ พี่พนักงานนั่งพักได้แป๊บเดียวนะคะ ลูกค้าจากจังหวัดมุกดาหารก็เดินทางมาถึงที่ร้านแล้วค่ะ ลูกค้ารับเป็นรุ่นมินิ GI นะคะ ทั้งหมด 12 คันค่ะ เรทราคาขายส่งรุ่นมินิ GI เริ่มต้นที่ 2,400 บาทนะคะ รุ่นมินิ GI จะเป็นโครงสร้าง 6 หุ่นทั้งคันเลยค่ะ พื้นที่ใช้งานจริง 60 คูณ 100 นะคะ เรทราคาขายส่งเริ่มต้นที่ 2,400 บาทนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ที่เดินทางมารับเองถึงหน้าร้านนะคะ พักได้ไม่นานนะคะ ลูกค้าจากจังหวัดยโสธรก็เดินทางมาถึงค่ะ ลูกค้ารับเป็นรุ่นมินิ GI ทั้งหมด 6 คันนะคะ เรทราคาขายส่งเริ่มต้นที่ 2,400 บาทค่ะ เรท 5 คันขึ้นไปได้ราคาขายส่งนะคะ ลูกค้ารับเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจเรทราคาขายส่งนะคะ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 065-120-9962 นะคะ หรือสแกน QR Code ที่อยู่ด้านบนคลิปได้เลยนะคะพ่วงข้างมนตรีพร้อมยินดีให้บริการนะคะ มีทั้งเรทขายปลีกขายส่งนะคะ ลูกค้าสนใจเรทไหนสอบถามมาได้เลยค่ะ หรือสะดวกมารับเองที่หน้าร้านมาได้เลยค่ะ หจก.มนตรีค้าเหล็กนะคะท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายนะคะ ของลูกค้าจังหวัดจันทบุรีค่ะ จัดไปทั้งหมด 50 คันนะคะ ตอนนี้พี่พนักงานพามาขึ้นในโรงงานนะคะ เลยแวะพามาชมบรรยากาศในโรงงานสักนิดหน่อยค่ะ โรงงานของเราตั้งอยู่ห่างแหล่งชุมชนนะคะ ไม่สร้างความรบกวนให้กับชุมชนแน่นอนค่ะ พ่วงข้างมนตรีไม่ได้ผลิตแค่พ่วงข้างซาเล้งนะคะ ทางร้านยังรับผลิตเทรลเลอร์ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็สาลี่ลากจูงค่ะ เหมือนในคลิปนี้เลยนะคะ เทรลเลอร์มีทั้ง DC 70 DC 95 นะคะ สนใจรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะ สต็อกสินค้าเรามีพร้อมส่งนะคะ สนใจรุ่นไหนสอบถามมาได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นแผนกเชื่อมทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมแผนกทาสีค่ะ แผนกทาสีจะอยู่อีกฝั่งของโรงงานนะคะ มีเฉพาะพนักงานทาสีล้วนๆเลยค่ะ พนักงานของเราอารมณ์ดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นงานของลูกค้าสายตะวันออกนะคะ เป็นลูกค้าจังหวัดจันทบุรีค่ะ ลูกค้าจัดไปทั้งหมด 50 คันนะคะ เป็นรุ่นมินิ GI 40 คัน รุ่นใหญ่ GI 5 คัน แล้วก็รุ่นกลาง X 5 คันค่ะ รถคันนี้จะเป็นรถร้านออกส่งนะคะ คิดกิโลเมตรละ 10 บาทค่ะ ค่าขนส่งบรรทุกได้เต็มสุดคันเลยก็คือ 50 คันนะคะ แล้วก็มีลูกค้ามารับเองหน้าร้านอีก 3 คันค่ะ วันนี้ออเดอร์ทะลุถึง 160 คันเลยนะคะ ขายยังไงให้ขายดีขนาดนี้ต้องดูที่คุณภาพของสินค้าค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 065-120-9962 นะคะ ปิดท้ายด้วยงานออนไลน์ทั้งหมด 4 คันค่ะ พ่วงข้างมนตรีต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อุดหนุนและมั่นใจในคุณภาพของสินค้า สั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วสั่งซ้ำใช้งานได้ยาวนานแน่นอนค่ะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าสแกน QR code ได้เลยค่ะ พ่วงข้างมนตรียินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณลูกค้าทั้งขายปลีกขายส่งรับเองหน้าร้านค่ะ พ่วงข้างมนตรีสัญญาว่าจะพัฒนาคุณภาพสินค้าให้ดีขึ้น ไม่ให้ลูกค้าผิดหวังในทุกรอบที่สั่งซื้อกับพ่วงข้างมนตรีนะคะ พ่วงข้างมนตรีไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ